กระซิบบอกเราสวัสดีค่ะ รถกระบะสี่ประตูราคาประหยัดนะคะ เอาไปขับกันแดดกันฝนกันได้นะคะ ตอบโจทย์ทุกครอบครัวสำหรับทุกการใช้งานด้วยนะคะ ห้องโดยสารที่กว้างขวางค่ะ นั่งได้หลายคนกว้างๆแบบสบายๆ และด้านหลังก็ยังบรรทุกได้นะคะ จะเดินทางใกล้ทางไกลออกทริปไปเที่ยวขึ้นเขา ไปได้สบายๆเลยค่ะ พร้อมลุยพร้อมขับนะคะ กับรถ Dmax ตัวสูง สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะคะ รถกระบะมือสองปีศูนย์ห้าค่ะ ขับง่ายดูแลง่ายขับดีกระจกเป็นไฟฟ้านะคะ เอกสารมีครบค่ะ ราคาประหยัดด้วยนะคะ ราคาเพียง หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เอกสารมีครบให้พร้อมโอนได้เลยค่ะ พิกัดนัดดูรถนะคะ ไปดูตัวจริงกันก่อนได้ ไปทดลองขับกันก่อนได้นะคะ รถอยู่ในจังหวัดอุดรธานี สนใจคันนี้โทรค่ะ มีเบอร์โทรคนขายใส่ให้ใต้คลิปนะคะ แอดใส่ข้อมูลให้ทั้งหมดนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ ในการตัดสินใจ แต่อย่างไรก็ควรนัดหมายไปดูตัวจริงกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ